ใจหมด
ปอนปอนทาน้ำมันก่อน น้ำมันมาหยอดเร็วนู่นกายหยอดไม่หยอด อืมหยอด อ่ะทีน ปอนปอนโทรให้กุ้ยไปเอารถนี่
ใช่ครับ กลัวเลิกเรียนสาย
อ่ะเสียบมา
กูเลิกเรียนไม่ทัน เลิกเรียนมีสายด้วย
ติดด้วย
ถ้าไปโรงเรียนสายเพราะว่า เดี๋ยว
เอาออกไปเส้นก่อน
ไม่ไม่ใส่บูทก่อนเหรอ
เอาออกไปเส้นก่อน
ทีน
เออ ไม่ได้
เอาออกไปเส้น
เออเอาดึงมา ใส่บูททางนี้ตัวหนึ่ง
นี่ไง
เออไม่ไม่ทีนมันมีบูทกับเพลาเนี่ยเหี่ยว เออ
ดึงออกไปหมดเลย
เอออ่ะดึงออกก่อน เอออ่ะใส่ข้างนอก ใส่ข้างนอกใส่ข้างนอก เอามาใส่ข้างนอกเออ เอออ่ะ
โทษโทษโทษ
นะปอนหยิบใส่
ไปเลยทำไม
อ่ะ
เนี่ยอย่าเพิ่งดันมานะพอก่อน
อ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
ดันเลยนี่
ทางนู้นจะมีแหวนตัวหนึ่งเด้อ
อย่าเพิ่งนะ เอาใส่มา เดี๋ยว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 
อะไร
เอาตีมา
ว่าไง
อะไรนะ
จานลืมชื่อเด้อ ชื่อลุงโตอ๋อ
ชื่อโต้งกับชื่อเพียบนั่นแหละ
นั่นแหละแกเมียแกบอกว่า อยู่ไอ้นั่นอยู่น้องจิกนู่น
นี่เก็บ
น้องจิก
แกขี่รถเร็ว
ทำไม่ได้หรอ
หาผ้ามาแล้วก็เอาค้อนมาตีกัน
โคตรไกลอ่ะ
มันแลบเยอะไหม แลบเยอะไหมไม่เยอะเนาะทินใส่แหวนไปยัง
ยัง
ฮะ
ยัง
ไม่ในนี้ใส่แหวนไปยัง
ใส่แล้ว
ไอ้ปอนใส่นี่ไปโคตรสวยเลยว่ะ
อ่ะ
กับแบนอีกนิดหนึ่งเพราะมันมีรอย
เขาตั้งนี่หนูไป
อันนั้นไม่ใช่
นั้นอันนี้แหวนนี้มัน
ใช่ใช่ใช่
มันเลยนิดหนึ่ง รู้สึก
อ่ะเดี๋ยว อ่ะลองขนาดนี้ดู หิน เดี๋ยว เดี๋ยว เอางี้
พี่ใส่แว่นกูไหม
ร้านนี้เราตัดเลย
ฮะ อะไร
อ่ะไหนไอ้ไอ้น็อตหกเหลี่ยมล่ะ
ก็จะตัด เดี๋ยวไปวัดก่อน
ไปตัดตอนกลางคืนนี่ทีน ตัดตอนกลางคืนนี้
ตัดตอนนี้แหละ
เอาอะไรตัด
ตัดไง
ไม้เนี่ย
ต้องวัด
เอาอะไรตัด
นี่ไงเอาหินเจียตัด
เอาแบบบางตัดเลย
เอาใบตัดนี่นะ
วัดตัด
การฟ้า
ต้องบิดตลอดนะครับไม่งั้นดับ ต้องบิดตลอดนะครับ
เขานี่อยู่คนละ
ปอนมานี่หน่อยพี่ขอใช้หน่อย ปอน เอียงรถให้พี่หน่อย เอียงรถให้พี่หน่อย
ยังเลยป๋ายังเลย
มานี่หน่อย เอียงรถให้พี่หน่อย
อะไรพี่
เอียงรถให้พี่หน่อย
ว่าพี่เซฟให้น้องเยอะให้ พี่หลุดหรือพี่ร้อนนี่
แค่เอียง
อ่ะมาถอดขาเกียร์ให้แป๊บหนึ่ง
ไม่พี่แสบตีน
อ่ะ ปอนเองไปเอียงรถให้พี่ทีนเร็ว อ่ะเอียงรถให้พี่ทีนเร็ว เออเอียงไป อ่ะเอียงเอียงเอาตัวปอนพิงมาเอียงแล้วจับขาเกียร์ให้พี่ทีน จับขาเกียร์ยกให้พี่ทีนเร็วเออ อ่ะพี่ทีนหมุนมา พากันไปซ้อมฟุตซอลนี่
วันนี้เขามีอุ่นเครื่อง
ที่ไหน
อยู่หลังโรงพยาบาลแต่ว่าแสบตีนที่ตีนพองแล้วมันแตก
อ่ะแกะมา อ่ะ แกะมาหลังโรงพยาบาลมีสนามฟุตซอลนี่ลูก
มีในโดม
อ๋อไม่
เห็นไหมในกลุ่มยังเถียงกับเมื่อเลยวันนั้นอ่ะ
เออคิดว่าเป็นสนาม สนามไอ้ไอ้นั่นเด้ คิดว่าเป็นสนามเทนนิสดิก็วันนั้นนะไปตีเทนนิสดิ เอ้ยไม่ใช่เทนนิสอะไรนะแบดมินตัน อ่ะ
ลุงตีเป็นด้วยเหรอ
เอา ลองมาดิ นี่แหละเซียนแบดมินตัน
เออแล้วไอ้นั่นล่ะ ไอ้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง ไหนจะคุยไปไหน
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ ก้อย
ไม่ใช่จะได้ถอดนี่นะ
ถอดไหม
เหรอ
อ่ะถอดก็ถอดโอสุกะมา ตานยิงไอ้นี่ให้หน่อยพักเท้าให้หน่อย
ลง
ปอนถอยก่อน
แล้วเกียร์ล่ะไอ้แล้วเบรกเหรออ๋อเบรกไม่ได้ใส่
อ่า
ในในบ้านมีไหมอัดยาวมัน
มีแต่นั่นของพ่อเอาเอาไว้ พ่อจะเอาไว้ทำเก้าอี้นั่ง อ่ะยิงมา
สวย พี่บาสอยู่บ้าน อยู่บ้านจะไปแล้ว บ้าน
ทำไมไปเอาได้ กุ้ยกับปอนเส้นใหญ่ใช่ไหมไปเอารถออกให้พี่ๆเขาได้ ฮะ
นี่
อ่ะเพลา น็อตหูโชก น็อตหูโชก ใช่ไหมปอน ขาเกียร์ แล้วก็เพลาหน้า อ่ะปอนลองดูสิ นี่เลยนะครับ เพลาหน้า เพลาหลัง น็อตหูโชกด้านซ้ายไหนไปไหนอีกข้างหนึ่ง น็อตหูโชกอีกตัวหนึ่ง ขาเกียร์นะครับ ฮะ ไปปังปอน
มาดีๆวะ
มา
แข่งกันเปล่า
มาดิ
มา
มาเดี๋ยว
ลองใส่เกียร์ดู พอมันพอดีกับมือไหมปอน พอดีไหม ยกพี่บาทพอ ว้าปอนปอนนี่ซิ่งนะ ว้า แรงจริงๆ
เอาใหม่ ยกเล่น ให้ดูมันแตก อะไรกัน
เพลา หน้าหลังขาเกียร์เอาไปเก็บบ้านไปไปเลย
ไม่ไปพี่ไปด้วย ไม่เป็นไรพี่อยู่
กุ้ยช่วยเขาเก็บร้านเลย มาอีกไหมนี่ โอเค
ไม่ดูอะไรอ่ะ ตัดแล้วมึงไม่หักมึงจะทำอะไรอ่ะ